ຂໍກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ, ບໍ່ວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທ ແລະ ພີ່ນ້ອງທາງຕ່າງປະເທດ ກັບບ່າວແອກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວແອໄຊບຸລີອີກແລ້ວເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະໂອເຄພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ, ມື້ນີ້ບ່າວແອກະບໍ່ໄດ້ໄປຖ່າຍງານໄອ້ຊ່ອຍເຫຼືອໄອ້ພວກໄອ້ຄອບຄົວຜູ້ທີ່ຕົກທຸກໄດ້ຍາກເນາະ. ກະມື້ນີ້ບ່າວແອກໍໄດ້ເດີນທາງມາບ້ານບ່າວແອເອງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະບ່າວແອຊິມາຣີວິວວັດບ້ານຂອງບ່າວແອໃຫ້ເບິ່ງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືຕອນນີ້ເພິ່ນກໍມີການສ້າງປະຕູໂຂງກໍຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ, ກໍຍັງຄືງົບປະມານເພິ່ນກໍໝົດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ, ກໍຍັງແບບສ້າງປະຕູໂຂງຍັງບໍ່ແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍດຽວບ່າວແອກໍໄດ້ຖືໂອກາດມາ ກໍເຫັນປະຕູໂຂງວັດບ້ານບ່າວແອເອງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍດຽວບ່າວແອຊິພາຮັບຊົມວ່າວັດບ້ານບ່າວແອວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະກ່ອນອື່ນບ່າວແອກະໄດ້ຂໍອະນຸຍາດຈາກທາງໄອ້ຄູບາເພິ່ນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ, ກະເພິ່ນກະອະນຸຍາດໃຫ້ເນາະ ວ່າໃຫ້ຖ່າຍໃຫ້ຫຍັງເນາະ. ບາງທີອາດຈະມີທາງ FC ບ່າວແອແດ່ ແລ້ວກະມີທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເນາະ, ຖ້າຢາກບໍລິຈາກກະບໍລິຈາກໄດ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ, ກະຕິດຕໍ່ທາງບ່າວແອໄດ້ເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະຄືທາງປະຕູໂຂງເພິ່ນກະ ທາງເຂົ້າວັດມັນກະຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ, ກະຍັງໄດ້ແຕ່ຫຼັງຄາ ແລ້ວກະພວກອັນອື່ນກະຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະດຽວບ່າວແອຊິພາໄປຮັບຊົມເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະໂອເຄພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ, ກຳລັງຈາກເຮົາໄດ້ຂໍອະນຸຍາດຈາກໄອ້ທາງຄູບາເພິ່ນເນາະ, ບ່າວແອກະຊິມາຣີວິວວັດບ້ານບ່າວແອໃຫ້ເບິ່ງເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຄືທາງເດີ່ນວັດເພິ່ນກະຊິໄດ້ປູກຕົ້ນໄມ້ເນາະ, ຕົ້ນໄມ້ເຕັມໝົດເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະບ່າວແອກະບໍ່ໄດ້ມາບ້ານກະຫຼາຍເດືອນແລ້ວເນາະ, ກະດຽວບ່າວແອພາເບິ່ງເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະເພິ່ນກະປູກຕົ້ນໄມ້ຫັ້ນແຫຼະ ກະຫຼາຍຫຼາຍຊະນິດຢູ່ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ທາງພຸ້ນກະຊິເປັນໂຮງທານເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ, ໄວ້ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ, ເປັນໂຮງທານ. ກະຄືຕອນນີ້ກະນານແລ້ວເນາະ ບ່າວແອກະບໍ່ໄດ້ມາບ້ານມາຫຍັງ ກະດຽວບ່າວແອຊິພາໄປເບິ່ງບ່ອນເພິ່ນເຮັດໄອ້ ເພິ່ນໜ້າຈະລ້ຽງປາເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄູບາ ນີ້ ອັນນີ້ເຮັດຫຍັງແດ່? ລ້ຽງປາບໍ່?
ອ່າງປາ.
ເອີ ອ່າງປາເນາະ.
ເຮັດນ້ຳຕົກເດ້.
ເອີ
ຢາກເຮັດນ້ຳຕົກ. ເຮັດອັນແບບເຮັດເປັນຂັ້ນ ເຮັດຄືບັນໄດນີ້ ເຮັດເປັນຜານະ.
ເອີ
ກໍເປັນຜາ ເຮັດເປັນຊັ້ນເປັນຊັ້ນລົງໄປ ເຮັດນ້ຳຕົກ.
จานใช้น้ำตก
ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ประมาณ ห้ากับปูนเบิดห้ากับต้นหนึ่ง
เออ
เทพื้น
แบบ
40 กิโล
เป็นป่าธรรมชาติเฮานี่บ่หรือว่าป่าหยัง
ป ลาคาบปลานี่แหละ
เออ
ปลาลายๆ
ป่าหลายๆเนาะ โดย
ประตูโค้งยังแต่สีหน้ากับ เพดาน
ประตูโค้งอะไร แต่ว่าเสานี่เป็นเสาไม้หมดเลยเนาะ
แม่ชาวไม้ชาวธรรมชาติ
เออ
ธรรมชาติ
เดี๋ยวบ่แอสิพาไปเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือประตูโค้งก็อยู่ด้านหน้า แหละเพราะว่าเพิ่นสร้างก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ ก็ยังขาด เงินผู้บริจาคนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สร้างยังบ่ได้ฮอดปีเลย
อันนี้แหละประตูโค้งนี่นะ
ยังบ่ฮอดปี
เออ
เดือน 4ปีนี้เด้เดือน 5ปีนี้เด้
ก็เพิ่นสร้างยังบ่ทันฮอดปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือไอ้ครูบาเพิ่นก็บอกมาเนาะ ก็เป็นวัดบ้านบ่อแอเองเนาะ
ไม่นี่จานเอามาปลูกหมดเด้อเห็นไหม
เออ เออ ก็ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องก็คือ <coughs> สร้างก็ยังบ่ทันแล้วเนาะก็แค่ได้หลังคามันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแหวสิพาเบิ่งเนาะ ก็คือด้านข้างก็ น่าจะประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ายังบ่มีรูปหยังเนาะ ก็คือเดี๋ยว สิมีรูปไป อันนี้เบิ่งอยู่เนาะ คือรูปตัวอย่างมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รูปตัวอย่างที่ว่าทางเข้าวัดเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ อันนี้คือเป็นรูปตัวอย่างเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือตอนนี้เพิ่นก็ กำลังแบบ สร้าง หาก็ได้แต่หลังคามัน เสาก็เป็นเสาไม้น่าจะเป็นไม้จิกเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะไม้จิกใหญ่ใหญ่เลยเนาะ4เสา ข้างละ4เนาะพ่อแม่พี่น้อง ข้างละ4เสา แต่ว่าวัดบ้านบ่าวแอนี่ก็ใหญ่สมควรอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องก็กว้างเติบหนึ่งอยู่เนาะ ก็เพิ่นก็แถวบริเวณทางเข้าเพิ่นก็สิปลูกไอ้ ต้นไม้รอบข้างมันเนาะพ่อแม่พี่น้อง รอบข้างทางเข้าวัดเนาะ เพิ่นก็ ปลูกต้นไม้หลายๆหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีต้นกระโดดน้ำนำพ่อแม่พี่น้อง ก็คือทางเรื่องประตูโค้งก็ ถ้า FC บ่แอเนาะหรือว่าถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดก็ถ้าอยากบริจาคช่วยวัดบ้านบ่แอก็ติดต่อหาบ่แอนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่แอสิ ไอ เอา LINE ทิ้งไว้แล้วก็ Facebook บ่แอเนาะถ้าใครอยากติดต่อก็ติดต่อหาบ่แอได้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือเป็นวัดบ้านของบ่แอเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เดี๋ยวบ่แอพาเบิ่งไอ้ รอบๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ เป็นหน้าแล้งบ่แม่พี่น้อง เดี๋ยวสิมาพามาเบิ่งไอ้ บ่อปลาอีกที่หนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็สิเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังเนาะ ก็เดินวัดเพิ่นก็กว้างอยู่เนาะวัดบ้านบ่อแอก็ได้ เพิ่นก็เอาหาต้นไม้ต้นหยังมาปลูกแบบเต็มหมดพ่อแม่พี่น้อง เมื่อก่อนตอนบ่อแอ ยังอยู่ในบ้านนี่ก็ยังต้นไม้ก็ยังบ่ทันได้มีเนาะเพิ่นน่าจะเอามาปลูกเร็วๆนี่แหละ มันเป็นแบบต้นไผ่ต้นหยังเนาะพี่น้อง ก็ช่วงนี้มันเป็น ยามแลงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ประมาณอยู่4โมงหรือ5โมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวบ่แอพาเบิ่งรอบๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง คือห้องน้ำอะทางวัดนี่ก็สิมีอยู่สองทางเนาะสิมีอยู่ทางเหนือวัดแล้วก็อยู่ทางใต้วัดนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแอสิพาเลาะๆเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็มื้อนี้ก็เป็นวันพระใหญ่เนาะก็บ่าวแอก็ได้ถือโอกาสมาบ้านเนาะ ก็เลยว่าเห็นประตูโขงเนาะ อ๋อแสดงว่าปูนที่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอ่างปลาก็ยังเหลือส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปูนที่ว่า สิเฮ็ดอ่างปลาแล้วก็เฮ็ดบันไดแล้วก็ซื้อกระเบื้องเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็น่าจะกระเบื้องเป็นกระเบื้องปูนี่แหละเพราะว่าเพิ่นสิเลี้ยงปลาเนาะ เห็นครูบาเพิ่นบอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็หลังจากว่าแอได้ พาเบิ่งวัดบ้านบ่าวแอเองเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือทาง ไอ้ครูบาเพิ่นก็ ยังสร้างไอ้ บ่อเลี้ยงปลาเนาะก็คือ ยังบ่ทันแล้วเนาะเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ทางด้านหลังบ่าวแอก็เป็นประตูโขงเนาะประตูโขงทางเข้าวัดบ้านบ่าวแอเองพ่อแม่พี่น้องก็ยัง ขาด งบประมาณเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือเพิ่นสร้างตั้งแต่ช่วงน่าจะเมษาปีที่แล้วปีที่ผ่านมานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือยังบ่ทันแล้วเนาะ ก็คือแบบงบประมาณก็หมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือ ก็ได้แต่ส่ำนี้เนาะแต่บ่ฮู้ว่าหมดไปเท่าไหร่เนาะบ่แอก็ยังบ่ได้ไอ้ ครูบาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องบ่แอก็บ่ได้ถามครูบาเพิ่นว่า ประตูโขงนี่ว่า ใช้งบประมาณไปเท่าใดแล้วเนาะบ่แอก็บ่ได้สอบถามเพิ่นเนาะเพิ่นก็เพอมื้อนี้มันเป็นวันศีลแล้วก็บ่แอก็ บ่ได้ถามเพิ่นเพิ่นก็คาไอ้ ไปจัด รดน้ำต้นไม้บ่อิหยังบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่าวแอก็สิได้เดินทางกลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือ บ่าวแอก็มารีวิววัดบ้านบ่าวแอให้เบิ่งเนาะก็คือว่าบ่าวแอมาก็ คือเห็นประตูโขงก็ยังบ่ทันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็วอนผู้ใหญ่ใจบุญเนาะถ้าอยากบริจาคก็ติดต่อหาบ่าวแอได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือทาง วัดเพิ่นก็ งบเพิ่นก็หมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็บ่าวแอก็สิได้เดินทางกลับก่อนเด้อก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็ขอกราบสบายดีเด้อ